สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้ยายแดงก็สิมาเฮ็ดยำวุ้นเส้นใส่หมูยอเนาะจ้า ยายแดงก็สิใส่เห็ดหูหนูขาวนำเนาะจ้า ยายแดงก็ลวกไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ผักก็สิมีหอมหัวใหญ่บักเขือเทศใหญ่พริกแล้วก็ตั้งโอเนาะจ้า เครื่องปรุงก็สิมีน้ำบักนาวน้ำบักขามเปียกน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลบักพร้าว น้ำปลาแล้วก็น้ำกระเทียมดองรสดี ชูรสแล้วก็น้ำตาลทรายเนาะค่ะ ค่ะเตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วเราก็ไปลงมือกันเลยเนาะจ้า ค่ะยายแดงก็สิมาปรุงน้ำยำก่อนเนาะจ้า น้ำตาลทรายเนาะค่ะ น้ำตาลบักพร้าวเนาะจ้า ชูรสเนาะจ้ะ รสดีเนาะจ้ะ น้ำกระเทียมดองเนาะจ้ะ น้ำปลาเนาะจ้ะ น้ำมะขามเปียกเนาะจ้ะ ค่ะยายแดงก็สิเอามาตั้งไฟคนให้มันเข้ากันเนาะจ้ะ ค่ะน้ำยำเราก็ละลายเข้ากันแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะนัวแล้วเนาะจ้ะ แดงก็สิเพิ่มน้ำตาลมะพร้าวอีกเนาะจ้ะ ค่ะน้ำยำเดือดแล้วยายแดงก็สิปิดไฟเลยเนาะจ้ะ ใส่น้ำบักนาวจักครึ่งหนึ่งเนาะจ้ะ เดี๋ยวถ้าให้น้ำยำมันเย็นเราค่อยไปยำกันเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะน้ำยำเราก็เย็นแล้วเนาะจ้ะเราก็มาลงมือยำกันเลยเนาะจ้ะ ยายแดงก็ตำพริกใส่แล้วเนาะค่ะ ค่ะทุกอย่างเข้ากันแล้วยายแดงก็สิซิมเบิ่งอีกจักรอบหนึ่งเนาะจ้ะ เผ็ดพี่น้อง ใส่น้ำบักนาวอีกเนาะจ้ะ ค่ะรสชาติก็พอดีแล้วเนาะจ้ะ ยายแดงก็สิใส่เครื่องลงไปเลยเนาะจ้ะ ค่ะใส่ผักลงไปเลยเนาะจ้ะ ค่ะ ซิมเบิ่งอีกจักรอบก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะ ยำวุ้นเส้นใส่หมูยอของยายแดงก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ มาเด้อจ้ะ มากินยำวุ้นเส้นนำยายแดงเด้อค่ะเด้อ ยายแดงก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังแรงใจให้ยายแดงแหน่เด้อค่ะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้ะ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย